เดิกเดิกค่อนลมหนาหนาวหมอกพี่น้องเอ๋ย ค่อนสิแจ้งเดือนค่ายไก่ขัน เหลียวเห็นจางปางฟ้ามื้อใหม่สิมาถึงเย็นพับพายพะเพยพัดหมอกควันคลุมดาว ฝูงผู้มาล่าเสียวแสนก่อกางกีบจึงฟังฟ้าวภูมิมีพื้นเทือนแถว หอมฮวงเข้าเอาอ่างทางอารามคือพระไทยทะลงขึดแห่งพระธรรมคะนิงโอ โสกีกรรมคะนิงธรรมของประเสริฐขอให้สังโฆโยกย้าย เป็นห้องแห่งพระธรรมแน่ทอน ก็ขอสวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับก็ได้นำผญา พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากซึ่งเป็นผญาทางพระพุทธศาสนานะครับพรรณนาถึง เมื่อหน้าหนาวมาถึง มันก็มีหมอกควัน มีอะไรมากมาย ได้กลิ่นลมโชย ดอกไม้ในหน้านั้นๆร้อยพันบุผา ก็บานก็ส่งกลิ่นหอม ปกคลุมไปทั่ว ดงป่านาเขา พอถึงฤดูนะครับ ทำนาก็ได้ กิน รวงข้าวก็ได้กิน เขาเรียกว่ากินดินกินธรรมชาติ ให้เราได้ยน แต่ประเด็นสำคัญในตรงนี้นะครับก็คือ ประเด็นข้อที่ว่า ให้เรานั้น ได้คิดถึง พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ได้บัญญัติไว้ ถ้าเราคิดถึงตรงนั้น ก็เปรียบเสมือนเรานี่เป็นห้องแห่งพระธรรม เป็นห้องแห่งคุณงามความดีเขาเรียกว่า เพราะว่าพระธรรมนั้น ย่อมรักษาผู้ ปฏิบัติธรรมนั้นไม่ให้ตกไปในสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเรามีศีล มันก็จะดีเหมือนนักปราชญ์ท่านบอกว่า กายมีศีลนี่สุขล้ำใจมีธรรมสุขเลิศ ถ้ามีทั้งศีลถ้ามีทั้งธรรมก็จะมีแต่ความล้ำเลิศ ท่านบอกว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราเราทั้งท่านทั้งหลายเมื่อ เข้าใจบริบทเหล่านี้นะครับ ก็ พอจะได้พิจารณาถึงความสำคัญของ หัวข้ออรรถหัวข้อธรรมในทางพระพุทธศาสนาว่า มันมีประโยชน์แก่เราจริงๆ ถ้านำมาปฏิบัติมันจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะให้โทษ เพราะฉะนั้นก็ให้ขวนขวาย ตามอัตภาพของตนนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม